ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มาอัปเดตหน้างานครับ สี่หมื่น ครับผมเมื่อวานก็ส่งงาน ห้าหมื่น บาทนะครับผมแต่ว่าแบตโทรศัพท์เบิดพี่น้อง โอ้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมเลยครับผมโอ้พลาดหลายครับผม อุตส่าห์ว่าจะถ่ายส่งงานนะครับผม เอาเอางานนี่แทนเนาะครับพี่น้องโอ้พลาดหลายครับพี่น้องว่านแบตเบิดครับผม นี่ครับหน้าสองไฮครับสี่หมื่นไฮหนึ่งอยู่อยู่นี่นะครับผม แต่ว่าไฮนี่มันบ่บ่ระดับมันบ่ต่างกันนะครับเฮ็ดได้ละเครื่องมือนะครับ นี่ก็ผมมาเก็บอีกก็บ่โดนนะครับ หาพามาเบิ่ง เอ็ม แปดแปด กอบของเฮานะครับผม คันแท้นี่ก็บ่ได้ปานนะครับสิเอาคันสิเอานำคันเออสิเอาดินอยู่ไฮลุ่มนะครับปาน ก็สิมี หมางต้นไม้ต้นนี้นะครับผม คันแท้สิตัดมานี่นะครับสิตัดไปนี่เลยนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผม เพิ่งมั่งคันแท้ถานะครับแต่ว่าส่วนผมนี่เก็บให้ถึงนะครับ สิทำความ สะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับผม ใกล้สิแล้วนะครับ ใกล้สิได้เก็บงานนะครับผม ผู้กระปุ่นรถไถซิ่งมันก็มานำนะครับผม โอ้มันมีแต่หินแท้มันสิแล้วง่าย
หินล้วนๆให้ใต้
ใช่ มันบ่แม่นก็ยังว่าหัวน็อตเอามาก็ใช้บ่ได้ดอก
อิหยังล่ะ
ครับผม เอามาเบิ่ง เอ็ม เจ็ดห้าแรงของเราโอ้ยโอ้ย เอ็ม แปดแปด แรงของเรา มั่งกันแท้นะครับผม ไฮนี่ก็เป็นไฮเดียวนะครับสี่ไฮ สิมั่งเป็นไฮเดียวนะครับผม ก็บ่น่าจะเกิน สามมื้อนะครับเงินสี่หมื่นนะครับผม เพราะว่าเฮ็ดไว้ก็ครึ่งมื้อนะครับอีกสองมื้อน่าจะจบนะครับผม โอ้ยหางเขาดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง โซ่ยอย่างเดียวครับ โอ้จำข้านลิฟต์ครับผม ก็สิไล่ดินลงให้ลุบให้เดียวนะครับผมสิได้ไล่ให้เดียวนี่แหละครับ หางนี่ยกได้สูงนะครับพี่น้อง โอ้เขาเป็นเขาครับผม เขาเป็นตานายนะครับผม <laughs> อันนี้สูงนะครับ ถ้าหางบ่สูงก็ถอยขึ้นยากนะครับถ้าคันแท้แบบ โอ้ มีแต่รถสิบ่ไปครับถิ่มลง แรงดีไม่มีทรยศนะครับผม โอ้แห้งได้การได้การครับผม คิดจะบ่ได้ถ่าย ตอนเก็บงานเมื่อวานให้พี่น้องได้ชมนะครับ เมื่อวานก็ส่งงานหามือนะครับผม คิดแต่แบตเบิดก่อนครับ อ้ออ้อ เป็นผมผมตำเลยครับผมบ่บ่กอดอกเสียเวลาครับ ง่ายเอาเลยครับบ่พอหนูว่ามื้อนั้นมากันแท้ก็ได้หนูตัวหนึ่งนะครับผม ง่ายหลายครับ ว่าหันสร้างศูนย์กับพึ่งกลับนะครับพี่น้องให้เพิ่นมาเบิ่ง ปั๊มซัตเทิลให้นะครับเพราะว่า น้ำมันมันซึมออกมานะครับผม ปั๊มซัตเทิลหัวนะครับ เอ็ม แปดแปด ของเฮานะครับผมเวียดม่วงของเฮาปั๊มซัตเทิลหัว บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเปลี่ยนซีลให้บ่ครับหรือเพิ่นจะเปลี่ยนยกลูกนะครับผมแต่ว่า สร้างศูนย์ก็ออกมาเบิ่งแล้วครับบอกเมื่อคืนนะครับเมื่อเช้ามาเลยพี่น้อง ด่วนเป็นด่วนนะครับก็พบปัญหาแรกแล้วครับคือปั๊มซัตเทิลหัวนะครับ ตอนนี้ก็ได้เก้าร้อยกว่าชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง โอ้ หอบไม่แล้วครับ เพิ่นมั่งแต่มื้อเช้านะครับผมมาก็เฮ็ดให้เพิ่นเลยนะครับก็บ่ได้มา ถ่ายเพิ่นครับผม โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ เกียร์หนึ่งนะครับ แห้งนี่เหลือๆนะครับเกียร์หนึ่งนี่ครับผม โอ้ ดินแถวนี้ก็จะแข็งอยู่ครับถ้าบ่เฮ็ดแต่หัวปีแนวนี้ก็ เฮ็ดบ่ได้นะครับเฮ็ดยากนะครับพี่น้องต้องเฮ็ดดินซุ่มๆนะครับ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นหินแห่หลายครับผม หินแห่นะครับผม สวยไปเลยพี่ ต้องเอาใบมีดงัดนะครับ เพื่อ เอ้ยสะกิดเบาๆก็ล้มแล้วครับ คันแท้ขั้นใหญ่นะครับคันแท้แก่นนะครับผม เอ้ยมันต้องแซะเนี่ยนะครับพี่น้อง ดีกว่าไปเอาหางเกาะผมว่ามันแล้วเร็วนะครับผม ทั้งย่วยย่วยลง แต่ว่าต้องจิ้มเท่าละเครื่องใบมีดได้หรอครับ จิ้มลายกับบ่ออกคือกันนะครับผม แตะไปเรื่อยดีก็สิเอาหางเกาะนะครับหางเกาะก็ยังบ่แล้วใบมีดก็สิได้ดันคือเก่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วดันเอาเลยดีกว่าครับ ง่ายดีครับผม โอ้ เสียงหอนพอดีนะครับนี่ก็บ่แห้งบ่คอยนะครับผม เสียงดังก็อยากคล้ายๆคลึงกันนะครับแต่ว่า ของผมจะหอนยาวกว่านะครับผม รถใหญ่น้ำหนักมันได้นะครับเพชรจังไดก็คือพี่น้อง ถ้าเป็นพวกรุ่นเอวนี่น้ำหนักบ่ได้ก็มามาตำแบบนี้ก็ยากแน่นะครับผม โอ้ ได้การได้การครับพี่น้อง แจ๋วแนวนะ นี่สองงานนี่นะครับงานใหญ่ ม่วนเดือนกับบ่ใหญ่นะครับโอ้ งานในสี่หมื่นครับงานก่อนห้าหมื่นนะครับ สองงานนี่ก็เกือบแสนอยู่นะครับผม โอ้ แรงครับแรงแรงครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับเอาเจ็ดหามาก่อโบนี่ก็โอ้ได้การครับพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม ได้การครับได้การครับผม แต่ว่าเจ้าของรถมันว่าใจเพิ่นก็อยากได้แปดแปดนะครับแต่ว่างบเพิ่นบ่ถึงนะครับก็เลยได้ แปดแปดกอบไปก่อนนะครับผม โอ้แต่ว่าก็แห้งพอใส่ของเพิ่นนะครับ ตรงที่ละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานนำกันก็ว่ามันรถรุ่นเดียวกันพุ่นล่ะครับเบิ่งบ่ออกเลยครับผม ก็คันใหญ่คือกันนะครับบอดี้ก็เดียวกันนะครับ สิต่างแน่แต่ใบมีดเล็กน้อยนะครับ โอ้ได้การได้การครับผม หน้าสองไฮครับสี่หมื่นตกไฮละสองหมื่นนะครับผม นี่สี่ไฮนี่เป็นไฮเดียวกันนะครับ การระดับก็ประมาณ ขาดินประมาณสามสิบเซนนะครับพี่น้อง ไถประมาณหางหนึ่งนะครับขาดินบ่แก่นขาดินแก่นน่าจะไถสองเทื่อ คิดว่าจะได้การอยู่ครับผม ข้าวเดียวครับมากันแท้เรียบร้อยนะครับผม นี่เป็นการไล่ดินนะครับเพราะว่า จอดรถท้ายพี่น้องโอ้ยผู้ท้ายให้ครับผม โอ้เดี๋ยวครับ บ่พอหนูว่าพี่น้องกันแท้โอ้หกแนวนี่ครับผม โอ้ไงล่ะครับ ผมมาเร็วก็เอาหางเกาะนะครับผม ถ้าเป็นรถใหญ่ได้แหละครับ ถ้ารถน้อยก็แนะนำให้ เอาหางปาดก่อนนะครับผม ถ้ารถใหญ่น้ำหนักตัวมันได้นะครับทำซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก็ออกนะครับผม ง่ายๆครับง่ายๆครับผม รายการครับรายการคือจะได้ขาดินให้เดียวนี่แหละครับลงไป เป็นไฮหนึ่งนะครับ ประมาณสามสี่ไร่ได้พี่น้องไฮละสามสี่ไร่นะครับ ไฮนั่นก็ประมาณสี่ไร่นะครับแต่ว่ากับดินก็บ่ได้ต่างระดับนะครับ พร้อมจะเฮ็ดได้ราคานะครับ ประมาณ แปดเก้าไร่นะครับผม ครับผมเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับพี่น้องไป <coughs> โอ้ยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ